สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราก็มาทำอะไรกันคะ
มาหารถด่วนค่ะ
มาพามาหารถด่วนนะคะ
ใช่ถ้าใครรีบไปที่ไหนด่วนๆก็มาหาได้นะคะ
<laughs> มีรถด่วนอยู่ตรงนี้
ใช่ค่ะ
อือหือวันนี้เนี่ยสาวๆพามาหารถด่วนนะจ๊ะ ดูซิแต่เราเจอแล้วนะคะรถด่วนนี่มันอยู่ข้างในตรงนี้แล้วค่ะเนี่ยเห็นไหม
ใช่
มาอยู่ตรงนี้
นี่มาอยู่ตรงนี้นะคะ ดู แต่อันนี้น่าจะมีประมาณสักสิบตัวนะคะ เราแบบยังไม่พอค่ะ เพราะเราด่วนเกินรีบเกินนะคะ
<laughs> ย่าอยู่นะ มีแต่รอยที่เขามาหากันเยอะเลยอะ
ดิฉันโหช่วยได้นี่
ไม่มีแล้วมาเอาเอาเอาข้างบนออกไหม เอาเฉพาะมาจูเลย
ใช่ <laughs>
น่าจะไม่มีแล้วแหละเพราะว่ามันมีขึ้นไปข้างบนอะมันสุกแค่ตรงนู้นเนี่ย
ใช่ นี่
เดี๋ยวเราจะให้ดูข้างในนู่นนะรถด่วน โอ้โห
อืม เห็นไหม
มันก็จะอยู่แบบนี้นะคะ ดูตัวมันอะ
ใช่ เดี๋ยวมาให้ดูตัวหนึ่งนะคะ นี่จ้ารถด่วนบนดอยนะคะ
อือหือโปรตีนเน้นๆเลยจ้ารอบนี้
<laughs> ใช่
เยอะอะไร
นี่ มีเพราะว่ามีล้อเยอะนะคะ ก็เลยด่วนเขาเรียกว่าด่วนค่ะ
<laughs> อ่ะ เดี๋ยวเราเก็บออกมาดูเนาะ
ใช่ค่ะ
ว่าอันนี้นี่ท่อนี้นี่มันพอได้แค่ไหนกันนะคะ น้องไทยเจอแล้วค่ะรถด่วนอีกอันนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องฟังค่อยๆฟังไปนะคะทุกคนมันมีรอยเจาะอยู่ตรงนู้นค่ะ ไปดูข้างในกันว่า มันมีเยอะหรือเปล่านะคะ
นี่มีรอยนี่ดูดูดู
รอยที่มันเจาะข้างในนู่นน่ะ
นี่ โอ้ตกเป็น
เราเจอรถด่วนที่แบบเยอะๆนะคะ นี่จ้าเราก็ต้องค่อยๆฟังนะคะ
หนึ่งก็คือมีกีอยู่ค่ะ เราต้องไปละออกนะคะ นี่
โอ้โหรถด่วนเยอะมากค่ะทุกคน ดู อันนี้ได้แล้วน้ำพริกนะคะ
หนึ่งมื้อ
ใช่
ไง แค่อันนี้แค่ท่อเดียวนะคะ ได้เยอะค่ะนี้ค่ะบุก็ยังมีอีกท่อหนึ่งค่ะ ดู
อันนี้ยาก็ยังมีความโชคดีที่เรายามาเจออยู่เนาะ คิดว่าจะไม่ได้จะไม่ได้เก็บรถด่วนสดๆอย่างนี้แล้วอะ
อืม แน่ไอ้หนึ่งจะไปไหน
รถด่วนเราก็หามาได้เท่านี้นะคะ นี่พอได้หนึ่งมื้ออยู่ค่ะ เดี๋ยวเราติดตามนะคะว่าเราจะทำเมนูอะไรค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย